อะไร <laughs> โอ้มือไม่ไปที่ไหนเร็ว สวัสดีค่ะ ส่องมอระบบเสียงสาวน้อยลำเพลิน Official ด้วยค่ะ ใช่พี่อิงไหม ไปดิ
อลิสเหรอ
สวัสดีค่ะ
ไม่เอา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 ไม่แม่จะถ่าย คลิป
ไปเร็วไปให้พี่อิงเร็วขนมอ่ะ สวัสดี นี่ไง
เลสขอตังค์เลสขอตังค์หน่อย เลส ขอตังค์หน่อย มองเรื่องมันเลย
ไปด้วยกันไหมเนี่ย
ค่ะวันนี้อยู่ตะวันนาบางกะปินะคะหางหม้อทางหม้อ
โอเค เดี๋ยวผมแวะไปกินจองด้วย ซื้อบัตรเนี่ย
เป็น
แม่เข้าแถวด้านนู้นเลยนะครับด้านหน้าเลย นั่นแหละครับเสื้อแดงเลยครับต่อ
ฮะ อะไรลูก <laughs> อ่ะลงมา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  ลงก่อนอ่ะ ไหน
มองหน้าอย่าว่าใครอุ้ม
<laughs> เดี๋ยวพี่หญิงทำงานอยู่ ฮะ ถือแล้วแม่ถือแล้วรอพี่หญิงก่อนลูก รอพี่หญิงก่อน
แป๊บนะคะ
ไปน่ะไปให้เร็ว เอาลงให้พี่หญิงเร็ว
อลิกำลังรอคิวถ่ายรูป อลิกำลังรอคิวถ่ายรูป
อย่าไปเอาออกมานะ เดี๋ยวมันหก รอพี่หญิงก่อน ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันหกลูกดูดูดู เดี๋ยวมันหกนะคะอ่ะ เอาให้ พี่ ไม่เอาไม่เอาไม่ล้วงออกมา
ต่อแถวเหมือนกันนะคะ
อันนี้เอายืนมานี่ เนาะ <laughs> เออยืนรอยืนรออ่ะดูแม่ถือให้ก่อนนะแม่ถือให้ก่อน ของหนูอยู่นี่ ของหนูอยู่กับแม่ เอาให้พี่สิ เอาเลยเอายื่นให้อะ เอายื่นให้เลยเอายื่นให้พี่อีกไหม
พี่น้ำมูเอาของพ่อเอกมาถือด้วยนะ
นะตรงนี้
ถ่ายรูปเซ็ตชื่อเซ็นด้านนี้เลยค่ะอลิส
นะ น่ะเอายื่นให้พี่อิงอะเร็ว
ได้อะไรมาให้พี่น่ะ อะไรอ่ะ
เอาเร็วเอาให้พี่อิงสิคะ เอาเร็ว
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อืม
น่ารักจังเลย โอ้ยก็หมูเด้งไปเที่ยวไหนมาได้หมูเขาได้หมูเด้งมาด้วย
ดูไหน
ขอบคุณค่ะเอาจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อืม เอาให้พี่เอาให้พี่เอาพี่
ถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึงพี่หมูเด้งร้านมาเสียนั้นนะคะ
มันจะคว่ำนะพี่ของกิน
เอาเหรอ
เค้กกับพี่หมอน
เอาน้องยังโอเคอยู่
อันนี้ลูกมานี่มานี่
น้องซันถือไว้ รักษาตัวชีวิตอย่าให้มันคว่ำ ถ่ายรูปเป็นชื่อ มาแล้วมาแล้วหมูเด้ง มาแล้วมาแล้วหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งได้ค่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูป
มาหลบมาตรงนี้เลยลูกมาหลบมาตรงนี้เดี๋ยว
เสื้อน่าจะอยู่ด้านนอกนะคะ
อืม
เสื้อน่าจะอยู่ด้านหน้าทางเข้า อันนี้ไง
เออแม่ถือให้ก่อนแม่ถือให้ก่อน ค่ะเวทีเข้ากันแล้วแล้วแล้วค่ะ อ่ะอันนี้ไปถืออันนี้ไปถือเอาอันนี้อันนี้ อันนี้ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวแตก อืม ไม่เดี๋ยวมันแตก ฮะ สวัสดีค่ะ อืม <laughs> วันนี้บัตรเท่าไหร่อะคะ
200
200เท่าเดิมใช่ไหม
พี่โต
สวัสดีค่ะ
อะไรได้เลยมา
<laughs> พี่ตูลูคะวันนี้บัตรเท่าไหร่คะ
บัตร200 ครับ
200 เหมือนเดิมนะคะ
เดิมครับ
200เหมือนเดิมค่ะ เอาไปให้ป้า เอาให้ป้ามากินขนม ป้า หนูลืมรูดซิป
ดีมาก แบ่งปัน
เขาบอกหนูเดินเข้ามา
ปันรอยยิ้มเหรอ
จ้าสวยลุงหรือยังสวัสดีค่ะ จ้าสวยลุงยัง
จ้าสวยยังจ้าสวยยัง
จ้าลุงก่อน
ได้อะไรอะลูก
<laughs> ไอ้ขนม
ได้อะไรขอดูหน่อย ขอดูหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นดาราเลยนะอลิสเนี่ย นะ
ค่ะ
ออกทุกวัน
ค่ะ มาเร็วมาเร็วไปไหนน่ะ
แต่เขารู้เรื่องนะ
อ๋อ ไปไหนน่ะ ระวังจะพาล้มนะ
เฮ้ยแต่ไปทางพวก แถวอีสานเนี่ยพื้นมันเป็นพื้นหญ้าพื้นดินเลย
ใช่ค่ะ อันนั้นก็จะไปอยู่บนรถค่ะ
ไม่หมายถึงว่าคนที่มาดูอ่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นหัวหน้าเป็นหญ้าปูเสือดูค่ะ แล้วก็ทบก็จะเก้าอี้เอ้า เอามาไม่
แต่เสือไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
นั่งเก้าอี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะพื้นมันร้อน เรานั่งก็ไม่ไหวหรอกพื้น
อลิสเนี่ยออก คลิปทุกวัน
<laughs> เดินดีๆเอาเตะสายป๊าป๊าหลุดนะ
อ๋อพ่อเขา
มือมิดค่ะ
ตู้
พี่มอสใช่ค่ะ อย่าไปเตะสายป้านะลูก ค่ะ มาพอกันไหนค่ะมือแรง บัตร200บัตรหน้างาน200ค่ะ ในคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ค่ะ